ด้วยความที่ เลาะ เลาะพรุ่งนี้ไม่ได้หาเห็ดนะจ๊ะ นี่เลาะเพื่อนๆงามไหม ใช่เลย โอ้ย สั่นสะเทือนแท้ละเรา เก็บเห็ดนี่เพื่อนปวดตาทุกทีเลย ดูไปปวดตาไป งามเนาะ เจออีกอุ้ยสองดอกเลยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปงามๆหน่อย นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ดอก อยู่ใกล้กันเลยจ้า ขอร้อนอีกนิดนึงเพื่อนๆดูดีไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ ดอกนี้ก่อนเลยนะ อืม อุ้ยนี่นี่อีกดอกนี่นะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ใกล้กันเลยเดี๋ยวนะ นี่เขาอยู่ใกล้กันนะจ๊ะ ดูดิ เอามาดอกนี้งามๆ เอ้ยนี่ เพื่อนสมบูรณ์มากในดอกนี้นะ เห็ดผึ้งของแท้จ้ะของแท้ นี่ดอกญาติกัน ใช่เลยดอกนี้ ไม่ใช่อื่นไกลอุ้ย นี่ใช่เลยจ้า มา ไหมหมาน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 เพื่อนเพื่อนหมานเลย มันดูดิ ดอก คาลายจริงนะอันนี้ลายมากเลย คาลายมากเลยอันนี้ เดี๋ยวตัด ได้เยอะอยู่นะนี่ ล้ออ่ะ <laughs> เมื่อเนี่ยตัดนะ เอาแค่เอาแค่นี้ อร่อย ตัดดอกนี้นะ นี่ดอกน้อย ตัดเอาตรงรากมันออกเนี่ยพอดินที่ไปล้างน้ำเอา ขุตัดหมดเดี๋ยวไม่ได้กิน นี่จ้ะเพื่อนๆ มานี้เนาะ มันมัน นี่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  ขอเกิดหน่อยนะเธอ เห็นปะ <coughs> ขอโทษ ตกขอบ กำลังกินเลย วุ้นกันแหละเพื่อนเอ้ยนี่ ใช่ไหม เอา งามเด้นี่ นะ เอาละเอาละเอาละ ใช่เลยจ้ะ แอบขึ้นอยู่มันหนาวนะกลางคืนไม่ถึงสิบองศาเพื่อนๆมันหนาวนะ เราเข้าใจเลย มันก็เลยเกิดยากนะ เพื่อนๆขาลายเลยจ้ะ ขาลายชนิดนี้ส่วนมากแล้วมันเกิดจากต้นอ่าต้นไม้ที่ชื่อว่าบิเยิกนะจ๊ะเขาเรียกเห็ดบิเยิกนะ จะเป็นเห็ดที่กินได้จ้ะเพื่อนๆอร่อยดีจ้ะ เอาเพื่อนดอกดอกนี้ใครเอาไปกินแล้วเนี่ยใหญ่มากเลยแล้วดอกนี้ล่ะเพื่อนๆโอ้ย เพื่อนดูด้วยโห ดอกนี้ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเอาดอกเดียว ใช้ได้ มาเพื่อนเอาอันเดียวนะอันนี้ใช้ได้อยู่เกือบเปื่อยแล้ว แต่ยังใช้ได้อยู่นะ นะเอาไปเลาะไปเล็มเอา เก็บเห็ดหัวส้มนะ เป็นสิบดอกได้นะเราคิดว่านะ นี่ นี่นะ นี่ นี่ สอง นี่ สาม สี่ โอ้ยห้ากระเด็นนี่ ห้าดอกแล้วนะ มาดูต่อนะ นี่ หก เจ็ด แปด ขึ้นมาแปดแล้ว เก้า นี่เก้าดอก ไม่ถึงสิบ เพื่อนๆเก้าดอก เก้าดอกเลยจ้ะ เก้าดอกจ้า มาเพื่อนเห็นเห็นไหมกำลังจะกลับบ้านนะทางเนี้ย ทางนี้ทางกลับบ้านนะจ๊ะ ไม่รู้ละเก็บ <coughs> นาทีนี้ <coughs> เพื่อนเอ้ย นาทีนี้เจอต้องเก็บ เห็ดหัวส้ม ไม่สนใจโอ้นี่ไงดอกหนึ่งเห็นไหม นี่อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆแล้วก็เหมือนจะตรงนี้อีกโอ้โหเพื่อนๆเนี่ย นะ มามามาเลยเรา มาเก็บก่อนเลยเราเก็บแล้วจ้ะเพื่อนๆเออ อืม ใครไม่กินเรากินเนี่ยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย เห็ดผึ้งหัวน้ำตาล แหว่งไปหมดเลย ดู ดูดิ นี่อีกจ้าเพื่อนๆนี่ มันอยู่คู่กันเลยเอาดอกดอกนี้แล้วกันเนาะ ดอกนี้ไม่รู้เห็ดอะไรไม่เอา เอาอันนี้นี่ แหมกล้องก็งองแงงงองแงง <laughs> ขออภัยเพื่อนจริง หมานจ้ะเรียงเลยจ้ะ ตัดขา มันสกปรกเวลามันไปรวมกับเพื่อนๆแล้วนะ ได้อยู่นะจ๊ะเห็ดผึ้งหัวน้ำตาลนะ มีใครเขากินนะมีแต่เราเนี่ยไล่เก็บอยู่เนี่ยก็อร่อยจ้ะ เลาะ ไม่เลาะไม่ได้กินนะ ที่เคยขึ้นมันไม่ขึ้นนะ ก็ตัดขาไว้เผื่อเอาไว้ลงให้เพื่อนๆดูนะ เข้าป่าคนเดียวนะจ๊ะมาด้วยจักรยานจ้านี่ มานะ เพื่อน นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านอีกเนาะ คนขับรถไปมาเขาก็จะมองว่าเฮ้ยคนไทยนี่เห็นประจำเลย แล้วเราก็ใส่เสื้อตัวเดิมนะ แล้วใส่กางเกงแบบนี้เนี่ย <laughs> มันใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้หลายอย่าง อันนี้หนึ่ง ต้นนี้มองไม่เห็นนะ <laughs> นี่เธอแอบเหรอจ๊ะ อือหือ พอได้อยู่นะเดี๋ยวตัดส่วนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ มาตัดเอาเลยอ๋อนี่ส่วนนี้เลยนิ่มอยู่ อันนี้ต้มแบบนี้เลยนะจ๊ะ อร่อยขูดเอตรงลายๆนี้ออกหน่อย มานี่นี่นี่เห็นไหมนี่ดอกนึง นะ งามงามดอกนี้กำลังกินเลย ทุ สองดอกเลยจ้า ดอกกำลังกินเลยเพื่อนๆ นี้อุณหภูมิมันสูงถึงยี่สิบเอ็ดนะ นี่นี่เพื่อนๆ เจอแล้ว เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ <laughs> จะเธอ เก็บเลย อย่าช้าอยู่ใหญ่เดี๋ยวคนมา ต้องเก็บต้องเก็บเดี๋ยวคนมาจ้าเดี๋ยวคนมา เพื่อน มีเนื้อแน่นมากเลยจ้ะ เนื้อแน่นปุ๊กเลย นี่ไม่ได้เจอง่ายๆเด้นี่นี่หายากอยู่จ้ะ เห็ดปีนี้อด อดจริงๆมาเพื่อนๆเจออีกแล้วเพื่อนๆนี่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 แอบอยู่สุ่มทุม กอหญ้าเห็นปะ นี่ นี่นะจ๊ะ อืม งามงาม อืม เห็ดผึ้งหวาน ดอกแบบนี้ละจ้ากำลังกินเลยเพื่อนๆ อืมน่ารักไหมคู่กันเลยเธอ เพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ นี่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  นี่เพื่อนๆ นี่ดอกกำลังกินเลยจ้ะ ส่องจนเจ็บตาแล้วจ้ะเนี่ย <laughs> เพื่อนๆมา มีดอกหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง เดินก็ต้องระวังนะเผื่อโผล่หัวอยู่มองไม่เห็น นี่นี่เพื่อนๆเห็นปะนั่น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 เห็นไหม มีกอหญ้าอยู่นะ เดี๋ยวขอจัดการหญ้าก่อน เดี๋ยวกล้องนี้แล้วกันนะเพื่อนๆเนี่ย โหเพื่อนๆดูเขาแอบดิ <laughs> เห็ดแอบอะ พลางตัวมากเลย <laughs> เพื่อนดูนี่ สมบูรณ์มากเลยอะ มันเกือบจะนิ่มแล้วนะนี่ แอบขึ้นนะเพราะว่ามันหนาวนะจ้ากลางคืนไม่ถึงสิบองศานะตอนนี้เนี่ยมีดอกเดียวนี่จ้าแอบแอบอยู่เนี่ย แสดงตัวเดี๋ยวพาไปอยู่อุ่นๆ ที่นี่มันหนาวอย่าอยู่เลย เพื่อนดูดิ ไปล้อมาสองชั่วโมงกว่านะ สี่สิบเจ็ดดอกเพื่อนๆแบบว่าไม่เสียนะ อันนี้คือแบบไม่เสียจ้ะ อย่าสร้างภาพหน่อยนะเพื่อนๆต้องสร้างภาพหน่อย <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ